แมงกะพรุนจ้า ทุกคน แมงกะพรุนมันตายแล้วจ้า แต่อีโตนเนาะจ้าเนาะ ดูละจ้า เออนะ พู้นนะจ้า อีกอะ มันนั่งถ่ายเบิ่งรอบๆ พู้นนะจ้า โอ้ แต่อีโตนนะจ้า โอ้ย แต่อีโตนแท้ น้ำทะเลอยู่ไกลพู้นนะจ้าเพื่อนๆ น้ำทะเลอยู่ไกลๆ โอ้ยเนาะ แต่อีโตนแท้ลูก ป๊าดโธ่ แต่อีโตนแท้ลูกนะ โอ้ย ดูละจ้า หลายคักหลายแน่ โอ้ แต่อีโตนแท้ลูก เกยตื้นเนาะจ้าเนาะ ป๊าดจ้า แต่อีโตนให้ จะโดนแล้วจ้านี่ ลงไปน้ำทะเล ลงน้ำลดพู้นอยู่ไกลเป็นกิโลเลยจ้า เป็นกิโล หลายกิโลเลยแล้วนั่น น้ำทะเลพู้นจ้า อยู่ไกลๆ พู้นน่ะ เป็นฝูงเลย อาจจะโดนน้ำซัดแล้วจ้านี่ ซัดขึ้นมา มันตายแล้วจ้า แต่อีโตนแท้ อีโตนค่ะ ป๊าด มันจะ ตัวใหญ่มากๆ ค่ะเพื่อน แมงกะพรุนค่ะ ตัวใหญ่มาก มือนางส่ำนี้หนึ่งจ้ะ ให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ นี่มือส่ำนี้ ตัวใหญ่คักใหญ่แน่ แต่อีโตน แต่อีโตนจ้ะ มันตายแล้ว พู้นจ้า น้ำทะเลอยู่ไกลเป็นหลายกิโลเลยจ้ะ